กราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับผม VOG สุดนะครับผม วันนี้ผมมีอะไรมาให้เล่นนะครับผม ให้ทายกันนะครับว่าผมทำเวลาสถิติสนามใหม่ผมทำได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เลยนะครับผมว่าผมทำได้เท่าไหร่ ถ้าใครทายถูกก็ เก่งมากครับผม ก็ น่าชื่นชมจริงๆ ถ้าใครทายถูกนะว่าผมทำได้เท่าไหร่ ก็เราไปดูกันนะครับผม เอาละครับ เป็นยังไงบ้าง หลังจากดูมาแล้ว ว่าคาดว่าจะเดาว่าจะลงเท่าไหร่ 1 นาที 30 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 40อ่ะ เดาว่า 1 นาทีเท่าไหร่ครับผม ถ้าใคร คิดได้แล้วก็ คอมเมนต์เลยครับผมว่าได้กี่คะแนนได้เวลาเท่าไหร่นะครับผม แล้ว วันพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปคำตอบให้นะครับว่าผมทำได้เท่าไหร่นี่ เรามาดูกันนะครับผมมาเล่นหน่อยนะ ก็โอเคนะครับผมไปละไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอพรุ่งนี้ว่าคำตอบคือเวลาเท่าไหร่ บ๊ายบาย